สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาพบกับอ้อมอ้อมคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อ้อมสิพาอ่าทุกคนที่เป็นสายดิบนะคะมากินจุตับคือเก่านะคะเนาะจุตับแบบเป็นเส้นนะคะวันนี้นะคะเราจะมากินแบบเป็นเส้นนะเส้นจุตับวัวนะคะก็คือเก่าคือเดิมนะคะขอโทษขออภัยนะคะกับคนที่บ่กินดิบนะคะเนาะแต่ว่าคันอยากเข้ามาให้กำลังใจอ้อมๆนะคะก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะคิดซะว่าชมเพื่อความบันเทิงนะคะเป็นการกินโชว์นะคะเป็นการกินโชว์นะคะนะคะขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับการติดตามสำหรับการรับชมนะคะทุกๆคนนะคะ <coughs> วันนี้ก็จะมาเปิดตับแบบเป็นเส้นๆนะคะวิธีกินเป็นยังไงอ้อมยังบ่จักเลยเนี่ยนี่ <laughs> นะคะตับ <coughs> ที่อยู่นี่นะคะหนึ่งกิโลครึ่งนะคะหนึ่งกิโลครึ่งนะตับดิบนะคะแล้วเราก็จะมาเริ่มกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะโอ้ยบ่เอาสลากออกดอกด้วยสิเป็นการโฆษณาอีกอ่ะนี่นะคะอ้อมใส่ไปแล้วนะคะกระเด็นใส่ตาซะเนาะไก่คักไก่แน่เนาะเอาแบบเจลขมๆนะคะอืมเอาไปไกลๆเดี๋ยวออมชนนะคะคนคนนิดนึงอุ้ยน้ำลายไหลนะคะสำหรับคนที่กินดิบนะคะก็สิแบบน้ำลายไหลน้ำกันมันบ่คะสำหรับคนบ่กินดิบก็สิกระอักกระอ่วนแน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะขอโทษขออภัยเนาะขอกินน้ำก่อน <coughs> มื้อนี้มีผักนะคะก็มีผักต้นกระเทียมนะคะต้นกระเทียมใหญ่นะคะมีต้นหอมนะคะพื้นที่บ่พอนะคะก็เลยสิลบๆหลีกๆอยู่แถวนี้แหละเนาะก็มีอันนี้นะคะผักสะระแหน่อ้อมนะคะผักสะระแหน่อ้อมที่ปลูกเองนะคะมาจากเมืองไทยนะคะผักสะแหน่เออผักสะแหน่ <laughs> ผักสะระแหน่ไทยเฮานะคะตอนนี้กำลังเริ่มปงนะคะหลังจากที่ถึกหิมะทับถมมานานนะคะก็มีแตงนะคะโอ้ยผักเป็นสวนอีหลีนะคะที่กองกองอยู่นี่มีหลายผักนะคะมีมีผักอ่าหยังก็คือผักกาดหินผักอีหยังบุของกรีกนะคะแล้วก็มีผักกาดอยู่ข้างล่างเนี่ยเนาะเดี๋ยวบ่อยากลือออกมาเดี๋ยวตกลงมาอีกขี้ข้านจัดใหม่เนาะค่ะเนาะโอเคมาเฮามาเริ่มกินกันเลยจ้าเฮาสิมาเริ่มกินกันวิธีใดเนาะบัดนะคะขอใช้ไม้ตะเกียบเนาะลองดูมันจะลื่นไหมนี่นะคะตับสดตำสดนะคะตับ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 นะคะเฮาก็เอามาจุ่มลงหมดนี่รถเนาะกินจั่งใดบัด อุ๊ยอุ้ยเกือบกระเด็นใส่ตาเด้อพี่น้องเอ้ย มันมืนไหม เว้ยคืออยู่สูงเนี่ยอันนี้มาใกล้ๆมาค่ะมาค่ะคำแรกนะคะคำแรกแขกมันให้พี่ให้น้องคนใดที่กินดิบนะคะคนใดที่บ่กินดิบชมเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะเนาะสิกินหมดบ่กินหมดนี่ก็เป็นการโชว์นะคะอย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ อืม หวานนะคะหวาน เอาลงจุ่มเลย สิรูดรูดรูดเขาคือขนมเส้นก็เฮ็ดบ่เป็น อืม ออมลืมหัวหอม ยาดอกบ่เอาดอกขี้คร้านลูกแบวเนาะ เอามาซ้ำใดก็กินซ้ำนั่นแหละเนาะ โอ้ยตะเกียบก็ได้ ปีนหน้าปีนหลังอยู่ มาค่ะ ระวังดีดใส่ตาเด้อเพราะว่ามันมันมืน อืม <laughs> เงินเจ้าของ <laughs> เงินเจ้าของคือกาเฮ็ด สั่งบ่ย้านมันอัน สำลักเนาะ ตับสดหนึ่งกิโลครึ่งนะคะอ้อมสิกินได้ซ้ำใดนะคะเป็นการกินโชว์นะคะเนาะ อย่าว่ากันเด้อว่ากินบ่หมดก็ได้คันกินบ่หมดเนาะ อืม <laughs> ดูดตับ อืม เข้าท่าเข้าท่า อืม เริ่มเผ็ดแล้วนะคะเนี่ย <coughs> ใส่หลายใส่น้อยกับเผ็ดคือเก่าแล้วค่ะพริก ยังไม่ได้เห็นพริกหวานอยู่ พริกบ้านเท่านะคะพริกใส่แก้วนะพ่อเห็นพริกหวาน อืม พะโล้พะงาน ลองสิมันก็นะ หน่อยใส่เจ้าของ โอ้ย <coughs> เผ็ดกระเทียม เผ็ด อืมกินได้หลายเลยได้ค่ะเนี่ย ต้องกินยาต้องกินยาอืมเขาเรียกว่ายาช่วยย่อย มีพริกติดปากเออมีอันผักติดปากเนาะ <laughs> เวลายิ้มออกมายันอืม ยันเห็นนะ อืมกินแล้วก็เลือ มาค่ะมาค่ะ ว้าว เหมือนมัน ผักเนี่ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยว อืม ขมดีขนาด ขมดีเทียมนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะย้ำเพื่อความบันเทิงนะคะ หรือมาชมให้ออมได้ยอดวิวนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะนะคะ การไทยถ้ำก็สิมีครุขระมีปัญหาแหน่จักหน่อยเดี๋ยวผ่าด้านหลังกระลุดเดี๋ยวก็อันนั้นอันนี้นะคะยุดแล้วยุดอีกวิดีโอก็ได้โอ้ยออมกินไปยุดไปออมก็เลยสิเศร้าอยากแล้วล่ะ <laughs> นะขอโทษขออภัยนะ มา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  อืม หนึ่งสองสาม อืม เส้นยาวๆเลยค่ะเนี่ย เพราะว่าได้ตับมาเป็นก้อนๆยาวๆเลยใหญ่ๆเลยเนาะ แล้วอ้อมก็มา มาหั่น ป้าถูกคำใหญ่เติบแล้วนี่ขันมวนเข้ามาเนี่ย พูดนะ มาค่ะ สำหรับคนที่กินดิบสายดิบนะคะ จวดน้ำกันจ้า แจ่วดีขมๆสุดยอด อืม ใส่ไม้ตะเกียบก็เป็นเครื่องเครื่องใดบุ หยุดดูหลายอ้อมก็เลยกินบ่ต่อเนื่อง ก็เลยเป็นบ่หิวต่อ <laughs> ก็เดี๋ยวอ้อมก็สิขอตัวลาไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการกดไลค์คอมเมนต์นะคะขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมนะคะ อ่ากับ ฝากชมโฆษณาให้ด้วยนะคะ <laughs> นะคะกับเป็นรายได้ของอ่ายูทูบเบอร์หลายๆคนนะคะก็คือการชมโฆษณานั่นเองนะคะคันโฆษณายาวเกินไปก็บ่ต้องชมจบดอกค่ะนะคะคันโฆษณาอ่านิดๆน้อยๆ สองสาม นาทีนี่ก็เมืองให้นำเลยเด้อค่ะเด้อก็สิขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เฮาทำคลิปมาเฮาก็ รายได้ของยูทูบเบอร์ก็คือการชมโฆษณาให้เขานั่นเองนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้อ้อมขอหยุดไปก่อนนะคะเนาะเพราะว่าเออหยุดนั่นหยุดนี่เอาไปเอามาอ้อมก็เลยอันกินต่อบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคันกินแล้วต้องกินยาวนะคะกินยาว จบ ม่วนไปเลยเนาะคันหยุดหยุดไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำสิก็สิเป็นแบบเหมือนมันกินแล้วมันหยุดกินแล้วหยุดนะอ่าท้องเขาก็ย่อยไปนำมันก็เลยเกิดอาการที่ว่าอันอิ่มนะคะเนาะ โอเคนะคะสำหรับที่เหลือนี้อ้อมก็สิไป เฮ็ดสุกนะคะเป็นเมนูต่อไปนะคะคันสิเป็นเมนูหยังก็ อ่าคอยรับชมกันได้นะคะอ้อมคิดไว้ในหัวแล้วนะคะว่าอ้อมสิทำเมนูหยังมาสู่พี่สู่น้องนะคะ ชมอีกนะคะสำหรับ เนื้องัวเอ้ยไม่ใช่ ตับงัวที่เป็นเส้นๆจังซี่นะคะ อ้อมก็จะเอาตรงนี้นะคะ ไปทำ อาหารเมนูต่อไปมาให้พี่ให้น้องชมนะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะขอตัวลาไปแล้วเนาะค่ะเนาะคิดซะว่าเพื่อความบันเทิงนะคะผู้ใดบ่ได้กินอ่าดิบนะคะเนาะก็กินโชว์กินให้เมืองไปสั่นนะคะว่าเฮาเฮากินประมาณนี้เป็นรสชาติแนวใดแซ่บบ่หรือ ตับอ่ามันเป็นจั่งใดจังซี่เนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะบ่หลายใหญ่ห่างไปแล้วเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ